ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วมาทำแบบว่าของ DIY เป็นของขวัญคริสต์มาส ก็5คนนี้คือผู้โชคดีที่ลุลาอยากจะทำของขวัญให้คุณแพรวคณิตกุล คุณพิจิกา คุณซิน คุณป๊อบปองกูล คุณโอ๊ตปราโมทย์ค่ะ อยากทำต่างหูให้ลูกหว้าค่ะ ลูกหว้าเป็นคนชอบใส่ต่างหูมาก คุณแพรวคณิตกุลเนี่ยเขาเป็นสายแหวน นี่ไง ของคุณซิน เดี๋ยวเราจะเย็บเป็นผ้าพันคอ หรือว่าโพกหัวก็ได้แล้วแต่คุณป๊อปกับคุณโอ๊ตเขาจะใช้ นี่ถือว่าครบแล้วนะคะ เพื่อนที่ตั้งใจจะทำของ DIY ให้เป็นของขวัญคริสต์มาส เดี๋ยวมาดู reaction ของแต่ละคนกันค่ะ
ขอบคุณพี่ลุลาด้วยสำหรับของขวัญวันปีใหม่ล่วงหน้าของซินนะเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลย
นี่ <laughs> ไม่เล่า
ไม่รอบหัว
<laughs> อีดอกไม่เล่าหัว อุ้ยน่ารัก โอ้โห เสียงแหลมมาเลย
อันนี้เขาทำเองแน่นอน 100%เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบทำ
ไม่ซื้อ
เหมือนกูเลย
เอา
เหมือนกูเลยเอาเหมือน
อยู่ด้วย
อ้าว
กันเลยเหรอ เออ มันทำแล้วมันตัดครึ่งแน่นอนอย่างเงี้ย ออกทำทีเดียวแล้วก็ส่งให้แบบหลายๆคนเงี้ยพี่
หลังจากที่ส่งนะคะของขวัญไปให้เพื่อนๆที่รักทั้ง5คนเนี่ยที่ทำด้วยน้ำมือตัวเองเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่า5คนนี้เนี่ยจะต้องซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำให้แน่นอน ไอ้ผู้ชาย2คนนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลุลาเห็นคลิปของแต่ละคนเปิดของขวัญที่ให้เราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะจะร้องไห้ดีใจเสียใจหรือว่าปีหน้ากูไม่ให้แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึง คือไม่เคยทำของขวัญ handmade ให้ผู้ชายมาก่อน แล้วเราก็ไม่เคยแบบคิดว่าแบบเขาจะชอบเหมือนไหม หรือว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะเพราะฉะนั้นแบบ ช่วยกันดูนะคะ ช่วยกันดู มา
สวัสดีครับแฟนๆช่องลุลาลุลิสลุลา
ดู แต่งตัวอยู่บ้าน
Official หรือลุลาสักอย่างนะครับ
<laughs> รู้อะไรสักอย่าง
ตื่นเช้ามา มีพัสดุอันนี้นะครับส่งมาที่บ้าน
โอ้โหตื่นเช้ามาจริงๆนี่คือชุดอยู่บ้านมาเลย
นะครับ บอกเป็นของขวัญวันปีใหม่จาก นางสาวลุลากัญญารัตน์ติยพรไชยส่งมานะครับ
อะไรเนี่ย
ดูกันซิว่าสิ่งเขาส่งมาเหน็บแนมด่าทอ หรือว่าส่งมาแสดงความภักดีที่มีต่อกัน
ทำหน้ามีมด้วย นี่ตั้งใจทำของให้มากเลยนะเนี่ย
นี่ผมยังให้เกียรตินะผมยังใช้การแกะ ถ้าเป็น เรื่องปกติผมจะทึ้งมันออกแล้วผมก็จะ รีบดูเลยว่าข้างในมันคืออะไร
เนี่ยดูดิ มนุษย์ที่ไหนอะเขาแกะไปรษณีย์เขาใช้มือแกะเขาก็ต้องใช้กรรไกรใช้คัตเตอร์ทั้งนั้นน่ะ ดู ใครเขาแบบถ่ายกล้องวิดีโอตัวเองออกสื่อแล้วแบบดูแบบอุบาทอย่างเงี้ยไม่มีหรอก สภาพกล่องอุตส่าห์ห่อดีๆอ่ะป๊อปอ่ะ
มีกระดาษหนึ่งอันเขียนว่าพองคู
ฮองคู
พร้อมกับผมทรงใหม่ของผม
พร้อมผมทรงใหม่เป็นคนที่รีวิวของได้แย่มากอ่ะ
นี่
แย่มากๆ
เข้ามาเป็นอย่างนี้ฮะ เหมือน อะไรยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
เดี๋ยว หยุดตรงนี้เขาว่าการที่มีคนแช่งเนี่ยอายุเราจะยิ่งยืนขึ้นแล้วเราก็ไปดึงอายุมันมาอีกทีเพราะฉะนั้นมันตายเร็วแน่นอนเราอายุยืนกว่ามันแน่นอนค่ะ อ่ะดูต่อแล้วดูดิห่อให้อย่างดีก็ฉีกเละเทะไปหมดเลย ดู ไม่น่าห่อให้มันดีๆเลย
ห่อในห่อครับผมจะเป็นลุลาอยู่นะครับห่อในห่อนี่
นี่เป็นหยุดก่อนหยุด เป็นคนเดียวที่ตัดรูปของเราแปะไปข้างหน้าห่อเพราะมีความรู้สึกว่าให้แมวเนี่ยมันน่ารักเกินไปต้องให้รูปเรานะคะ มันจะได้แบบจดจำเป็นความทรงจำที่ดี
เห็นว่าเป็นรูปเพื่อนอยู่นะผมก็เลยแบบ ไม่ฉีกเป็นรูปเพื่อนถ้าเป็นแบบสันดานผมปกติแล้วผมก็จะต้อง
โอ้มึงกล้าฉีกนี่
หามันออกเร็วที่สุด
มีตบนะ
ซึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ผ้าพันคอ พร้อมแมวของเธอด้วยนี่
คือตอนนี้รู้ว่าคุณปอไปอยากได้แมวมากแล้วก็จะลงในสตอรี่ถ้าใครแบบเห็นนะของคุณปองกูนะมีรูปแมวทุกวันเราก็เลยใส่รูปแมวเราเข้าไปเผื่อเขาจะได้มีความรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดแมวมากขึ้นนะคะ
ดีเลยเพราะว่าฉันมีเสื้อโรบที่เป็นสีนี้ที่พิชชี่ทำมาให้อยู่ นี่
พิชชี่คือสไตลิสต์ของคุณป๊อปนะคะ อ่ะ มันจะกแลน
ไม่รอบ
เขียนไม่เล่า
ไม่รอบหัว
อีดอกไม่เล่าผัว
น่ารัก
อ่านการ์ดแล้ว เขียนอะไรลงไปนะ
มีการ์ดด้วย เผื่อมีเงินในซอง
ไม่งั้นเลยสอง
ไม่มีเงินในซอง
ไม่มี
Merry Christmas and Happy New Year 2021 ขอให้แกมีแต่ความสุขความสนุกในทุกๆสิ่งมีแต่ความรักคนรักลายล้อมตัว ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่รับฟังทุกอย่างนะรักแก ลุลา บอกรักว่า บอกรัก Thank you and Happy New Year to you นะ Love you.
อันนี้เป็นแบบจริงๆแล้วบทคือที่เราเล่นกันมาตลอดเป็น10 ปีเนี่ยคือบทเกลียดกันนะคะแต่ชีวิตจริงนี่คือรักกันมากคือแบบถ้าป๊อปทุกข์เราก็ทุกข์เนี่ย เพราะฉะนั้นก็นะตามนั้นตามข้อความนั่นแหละ
ได้ของขวัญจากพี่รู้แล้วมีคนจะมาช่วยแกะ
โอ้ มี Shadow ด้วย
นี่นะคะ
น้องแพรวนี
มารอเอาของเล่น่นะสี Shadow อ่ะ เพราะว่ากล่องพัสดุเป็นอะไรที่ Shadow ชอบมาก
นี่ แกะที่ถูกต้องต้องใช้คัตเตอร์แกะนะคะ อุ้ยคัตเตอร์จะโดนมือแล้ว
นี่ไงลุลา ลุลา creation เนี่ย .co.
<laughs> อะไร คนนี้รีวิวเก่งคนนี้รีวิวเก่งอ่ะเปิดแล้ว เจอการ์ด ลักษณะนี้ต้องมีคนถ่ายให้แน่นอนใครนะ
แพรวคณิตแป๋วอ่ะ
แพรวคณิตแป๋ว
แล้วก็มีสติกเกอร์กุ๊กกิ๊ก
เปิดแล้ว
เฮ้ย Happy Merry Christmas and Happy New Year รักคณิตมาก ๆ มีความสุขมาก ๆ นะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจและประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่น้องทำพี่ลุลา
ฮะ
อ้าว ตัวนี้ นี่ เฮ้ย มีแมวด้วย
Shadow Shadow อย่าบัง นี่
นี่แฟนเธอเอาไหม
มีทิกกี้
เอาไหมเอาไหม
เรารู้เลยว่าแพลวจะเป็นคนอ้าว ฉีกขาดอีกเรารู้เลยว่าแพลวจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องแบบซาบซึ้งกับมันซาบซึ้งกับมัน
ฮะ อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห ทำเป็นตื่นเต้นเชียว
อุ้ยน่ารักก็
โอ้โหเสียงแหลมมาเลย
เป็นแหวนที่พี่รู้ทำให้
มีแหวน
เฮ้ยน่ารักมากเลย เป็นแหวนเรซินว่ะ หอมด้วยเพราะนางเป็นลาเวนเดอร์แห้ง แพงนะเนี่ยต้นลาเวนเดอร์เก็บก่อน
เห็นไหม ช่างเป็นคนแบบว่าละเอียด
ลาเวนเดอร์ก็มาเป็นต้นที่มาจากอีสานเนาะ เขามันลาเวนเดอร์ถ้ามันเป็นลาเวนเดอร์มันก็จะเป็นต้นมาจากทางภาคเหนือค่ะ sis <laughs> ขอบคุณมากสำหรับของขวัญปีใหม่และ Merry Christmas เหมือนกันค่ะพี่รู้ ยังไม่มีอะไรให้นะ มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
คน in love ก็อย่างเงี้ยแหละนะแพรเป็นคนหนึ่งที่เรารู้เลยว่าเขาจะต้องซาบซึ้งกับสิ่งที่เราให้แล้วก็เราค่อนข้างรู้ชัดเจนว่าแพรว่าชอบอะไรก็เลยทำแหวนให้แล้วก็น้องก็ happy แล้วก็แบบดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ ดีใจภูมิใจ อะไรนะ
เฮ้ยได้รับของจากเพื่อนแล้ว
คนเนี้ยได้รับของขวัญ
นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร
handmade จากลุลาเยอะมาก
ตื่นเต้นอะ
ดูสิว่า นางจะเซอร์ไพรส์ไหม
ไหนซิ
ตื่นเต้นทำไม
เราจะไม่เอากรรไกรตัดเนาะเพราะว่าลุลาเขาผูกเชือกมาน่ารักแล้ว
เนี่ยเห็นไหม นางไม่เอากรรไกรตัดแบบ
เชือกน่ารักเลย
เป็นคนแบบค่อยๆแกะ
แล้วก็ อ่ะมาแกะกล่องกัน
ถือกรรไกรน่ากลัวใช่ไหม อ่ะเปิดแล้ว
เอาละ โอ้ยน่ารักมีการ์ดมา
เจอการ์ด
เราจะไม่เผยข้อความใดๆ เราก็มีนี่ โอ้ยน่ารัก อันนี้เขาทำเองแน่นอน 100% เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบทำ
ไม่ซื้อ
ของ handmade แบบนี้ เดี๋ยวแกะเลยนะ
อันนี้นางเข้าใจผิดไม่ได้อธิบาย
เราว่ามันจะต้องเป็น สาย สายสำหรับ
เห็นไหม ไปละไปไกลละ
แมสแน่เลยอ่ะ
คือไปเที่ยวงานหนึ่งที่เป็นงาน craft เนี่ยแหละแล้วก็เห็นอันเนี้ยแล้วก็นึกถึงเขาแล้วก็เลยซื้อมาฝากแต่ว่าลืมอธิบายว่าเธอเราไม่ได้ทำ <laughs> เราซื้อมา เราขอโทษคราวนี้จะดูว่านางจะฉีกไหม
แกะแล้วนะ
นางจะฉีกไหม
จะมาให้น้องแมว พังเดี๋ยวเราจะเอาไปแปะที่บอร์ด
เอ อ ก็ฉีกแต่ไม่ฉีกเหมือนน้องแพรว
อะไรอ่ะ
อันนี้แบบค่อยๆกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ว้าย
ด้วย เปิดเองก่อน
มันเป็นตุ้มหูเลซิน
เอ อทู
งอยชอบมากเลย
เห็นไหมทุกคนต้องเสียงสูง
ให้ดูใกล้ๆค่ะ
เออ
มันเป็นตุ้มหูแบบ
น่ารัก
ตุ้มหูเรซินนะคะแล้วก็มีดอกไม้จริงๆอยู่ข้างใน
ว่ามันดูเหมาะกับเขามากแล้วมันเข้ากับไอ้สายสร้อยที่เราซื้อให้เขาด้วยนะ
นี่
นี่ลูกว่าเป็นคนที่ได้ของ handmade จากเราเยอะแล้วมันเหมือนแบบเราพอจะรู้แบบ character เขาก็เลยทำต่างหูให้แล้วก็ถ้าเขาได้ใช้เราก็ดีใจ
ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ลุลาด้วยสำหรับของขวัญวันปีใหม่ล่วงหน้าของซินนะเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะขอตัวไป่แกะดูก่อนนะ
ฮัลโหล นี มาแล
นี่แกะออก้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว มีพี่ทิกด้วย
ตรงนี้มีน้องทิกกี้
เอ เราเป็นชมรมแมวเหมือนกันนะคะ โอ้โห
แล้วก็อันนี้สร้อย
อันนี้เป็นสร้อยที่ทำให้คุณซินก็จะมีความแบบ earth tone สูง น่าร
ยังไงัก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่ลุลาแล้วก็ทุกๆคนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
ก
สมปรารถนาทุกประการ
นี่ สั้นๆได้ใจความและสวยมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยแล้วก็หวังว่าซินจะชอบนะคะ
ขอบคุณพี่ลุลามากนะครับพี่ลุลาส่งของขวัญ ปีใหม่มาให้นะครับส่งมาให้ที่โคตรคูลครับแต่ว่าอันนี้มีคนแกะไปแล้วแล้วก็พยายามถามว่าพนักงาน
คนแก่
ดูจากรอยร่องรอยนะ
เดี๋ยว
น่าจะเป็นทองกวาว
รอเปล่า
อันเนี้ยโอ๊ตส่งข้อความบอกว่าพี่ลุลามีคนแกะของขวัญของพี่แล้วผมต้องขอโทษพี่จริงๆแล้วก็แบบทำไมอ่ะมันจ่าหน้าถึงโอ๊ตทำไมถึงมีคนแกะมันทำอย่างนี้ได้ยังไงอ๋อพี่ครับคือเขากลัวเป็นระเบิดครับหรือว่าคนส่งแบบของแปลกๆมาให้ผมเขาก็เลยสกรีนก่อน เข้าใจได้อ่ะให้อภัย
ฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตนะครับแกะ
อ่ะ ทองกวา
ของที่เอามาให้
ว
พี่ลุลาส่งมาให้
อยากมากโอ้ยการ์ตูน
อ้าว
ต้องกองการ์ตูนด้วยเหรอ
กระตุดเลขาโอ๊ตซะงั้น
โอ้ นี่ค่ะ ไปนี่
<laughs>
Merry Christmas and Happy New Year มีความสุขมากๆนะครับแข็งแรงทำอะไรก็ราบรื่นประสบความสำเร็จพี่ลุลาส่งมาให้แล้วก็ นี่ อุ้ยนี่มีโอ๊ตแล้วก็ทองกวาวด้วยนี่เขาวาดมาให้พี่ลุลาน่ารักมากเป็นการ์ด
อ๋อโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
โอ๊ย
ไปแล้วเหรอทองกวาวไปนี่กล่องนี่
อะไรวะเนี่ย
ไปเอากล่องนี่เลยกล่องพี่ลุลาเลยไป
เอา
ได้
ดูเอากล่องเราให้หมากัด อีดอก
ขอโทษทีนะครับพี่ลุลา
ตาโกงก็โอ้ยโอ้ย
มันเหมือนมีลูกอะครับ
เลขาโดนหมากัด
แล้วก็เป็นเสื้ออุ้ยเสื้อหมาเหรอ
ไม่ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าเหรอ
เอ้า
เลย
เดี๋ยว มีเสียงป๊อปปองกูลนั้นด้วย คืออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไม้แล้วก็มีแมว
เหมือนกูเลย
เอา
เหมือนกูเลย
อยู่ด้วย
อ้าว
เหมือนกันเลยเหรอ มันทำแล้วมันตัดครึ่งแน่นอนอย่างเงี้ย
ออกทำทีเดียวแล้วก็ส่งให้แบบหลายๆคนเนี่ยพี่
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เนี่ยทำไมอะพี่ลุลา เฮ้ยแต่สีน่ารักมากเลยอะ โอ้ขอบคุณนะครับ
น่ารัก
เป็นของขวัญปีใหม่น่ารักมาก แล้วก็มีการ์ดด้วย นี่แล้วก็มีรูปแมวนี่ไงมีเขียน Happy New Year ไหมนี่ไงที่อ่านแล้วขอบคุณนะครับพี่ลุลาครับน่ารักมากครับเย้
อ่า
Happy New Year เหมือนกันนะครับ
คือป๊อปอะเข้าใจว่าเราอะทำ2ชิ้นทีเดียวจะได้แบบใช้คำว่าอะไรประหยัดเวลาประหยัดของจริงๆมันไม่ใช่คือ2คนนี้เขาชอบทำอะไรด้วยกันโชว์ด้วยกันไปไหนด้วยกันกันเลยนึกว่าเฮ้ยจะให้เป็นฝาแฝดและที่สำคัญคือเราตั้งใจดีไซน์ให้มันคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันป๊อป ดวงตาอันโง่เขลาของเธอนั้นไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่ามันไม่เหมือนกันนะก็นี่ก็คือ5คนทั้งหมดที่ลุลาส่งของขวัญไปให้นะคะแล้วก็ ดีใจที่เพื่อนชอบไม่รู้ชอบจริงหรือการแสดง <laughs> ลุลามอบของขวัญให้เพื่อน5คนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆรายการลุลาลูลิสนะคะใครที่ดูเทปตอนนี้แล้วก็แชร์ Facebook เนี่ยเดี๋ยวลุลาจะเลือกขึ้นมา2คนลุลาทำของขวัญพิเศษเอาไว้จะส่งไปให้ที่บ้านค่ะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะแล้วก็คริสต์มาสด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวใกล้ปีใหม่มีอะไรก็มาดูกันค่ะ